สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระบบนิเวศแต่ละระบบนิเวศนะคะ จะมีองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตแล้วก็องค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ ต่างก็มีความสัมพันธ์กัน และในสิ่งมีชีวิตด้วยกันนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กันหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นภาวะพึ่งพา ภาวะอิงอาศัย ภาวะปรสิต แล้วก็ภาวะล่าเหยื่อนะคะ โดยเฉพาะการล่าเหยื่อนะคะ ซึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ที่คู่ของสิ่งมีชีวิตมีการกินกันเป็นอาหาร อย่างเช่น งูกินกบ กบกินตั๊กแตนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสายใยอาหารแล้วก็โซ่อาหารที่นักเรียนได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ สายใยอาหารแต่ละระบบนิเวศนะคะ จะมีความซับซ้อนที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิต รวมไปถึงแหล่งที่อยู่อาศัยของระบบนิเวศนั้นๆด้วยนะคะ โดยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องความสำคัญของสิ่งมีชีวิต และสมดุลในระบบนิเวศนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนความรู้เกี่ยวกับสายใยอาหารกันก่อนนะคะ
สายใยอาหารในภาพนี้มีโซ่อาหารทั้งหมดกี่โซ่อาหาร นักเรียนลองคิดดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ลองคิดพิจารณาดูแล้วนะคะ นักเรียนได้กี่โซ่อาหารคะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนโซ่อาหารไปด้วยกันนะคะ โซ่ที่1นะคะ ก็จะเป็นมะม่วง หนู แมว แล้วก็งู โซ่ที่2นะคะ มะม่วง หนู งู โซ่ที่3ก็จะได้เป็นมะม่วง ตั๊กแตน แมว แล้วก็งู ส่วนโซ่ที่4นะคะ ก็จะได้เป็นมะม่วง ตั๊กแตน นก แมว แล้วก็งู โซ่ที่5นะคะ ก็จะได้เป็นมะม่วง ตั๊กแตน นก แล้วก็งู ซึ่งก็จะได้ทั้งหมด 5 โซ่อาหารนะคะ นักเรียนก็ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับสายใยอาหารแล้วก็โซ่อาหารกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันจากการทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ จากสถานการณ์นะคะ ในภาพจะมีระบบนิเวศอยู่2ระบบนิเวศนะคะ มีสายใยอาหารดังภาพ ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร มีหนูมากินผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้น เกษตรกรจึงลดจำนวนประชากรหนู โดยใช้ยาเบื่อหนู เรียนลองคิดดูนะคะว่าเมื่อหนูหายไปจากระบบนิเวศทั้งสองระบบนิเวศ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศอย่างไรบ้าง จากการวิเคราะห์ระบบนิเวศทั้งสองระบบนิเวศแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าระบบนิเวศใดมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะเสียสมดุลในระบบนิเวศมากกว่ากัน จากการทำกิจกรรมนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่า ระบบนิเวศที่ 1 มีความหลากหลายของชนิดของสิ่งมีชีวิตสูงกว่า และมีสายใยอาหารที่ซับซ้อนมากกว่านะคะ จึงทำให้สามารถรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้ดีกว่าระบบนิเวศที่ 2 ซึ่งมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่ต่ำกว่านะคะ แล้วก็มีสายใยอาหารที่ไม่ซับซ้อน เมื่อมีสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งในสายใยอาหารหายไป จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่สามารถทำหน้าที่แทนกันได้
ซึ่งในระบบนิเวศที่2นะคะ ถ้าหนูหายไป ก็จะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคลำดับถัดไป ก็คืองูใช่ไหมคะ เมื่องูขาดแคลนอาหารก็จะหายไปจากระบบนิเวศ เมื่อไม่มีผู้ล่าอย่างหนูนะคะ ตั๊กแตนและจิ้งหรีด ก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สามารถกัดกินข้าวและต้นหญ้าได้มากขึ้น ซึ่งการหายไปของหนูในระบบนิเวศที่2นะคะ จะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล ต้องใช้ระยะเวลานานเพื่อให้ระบบนิเวศนั้นเข้าสู่สมดุลอีกครั้ง
สรุปผลจากการทำกิจกรรมนะคะ ระบบนิเวศที่มีความหลากหลายของชนิดของสิ่งมีชีวิตแตกต่างกัน จะส่งผลต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศแตกต่างกัน ระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากกว่านะคะ จะมีสายใยอาหารที่ซับซ้อนกว่า ระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพต่ำกว่า จึงสามารถรักษาสมดุลไว้ได้ดีกว่า ตัวอย่างเช่น ในระบบนิเวศที่มีผู้บริโภคชนิดหนึ่ง กินสิ่งมีชีวิตได้หลายชนิด ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งหายไปหรือลดจำนวนลง ผู้บริโภคก็จะยังคงสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ โดยการกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น แต่ถ้าในระบบนิเวศที่มีผู้บริโภคกินสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียว ถ้าสิ่งมีชีวิตที่ถูกบริโภคหายไปหรือลดจำนวนลง ผู้บริโภคนั้นก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ มาถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจสมดุลระบบนิเวศกันแล้วนะคะ แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ครูจะพาไปรู้จักคำว่าสมดุลระบบนิเวศกันนะคะ ซึ่งคำว่าสมดุลของระบบนิเวศก็จะหมายถึง ภาวะที่สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะคะจำนวนผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายได้สัดส่วนกัน คำว่าได้สัดส่วนกันนะคะ ก็คือมีความหลากหลาย มีสายใยอาหารที่ซับซ้อนนะคะ สามารถกินสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเป็นอาหารได้มากกว่า 1 ชนิด ดังนั้นนะคะ ถ้ามีการทำลายสิ่งมีชีวิตบางชนิดเพิ่มมากขึ้น หรือสิ่งมีชีวิตบางชนิดลดจำนวนลง จนไม่ได้สัดส่วนกัน ก็จะทำให้ระบบนิเวศนั้นเสียสมดุลไปในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ความสมดุลของระบบนิเวศจึงหมายถึง สภาวะความคงที่ที่มีการแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ในระบบนิเวศหนึ่งๆนะคะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต จะแลกเปลี่ยนพลังงานและสสารกันไปตามโซ่อาหาร ก็จะประกอบไปด้วยผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย โดยทั่วไปนะคะ ระบบนิเวศจะไม่อยู่ในสมดุลตลอดเวลา แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์ก็ได้ แต่การที่ระบบนิเวศเสียสมดุลไปก่อนเวลาอันสมควรนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ในทุกรูปแบบเลย เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ มนุษย์เรามีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติขาดแคลนนะคะ รวมไปถึงมีการสะสมของเสียและสารพิษในสิ่งแวดล้อม จนเกิดมลพิษที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต ส่งผลให้ระบบนิเวศเสียสมดุลไปในที่สุด ต่อไปนะคะ เรามาดูปัจจัยที่ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้มีความต้องการใช้ทรัพยากรด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น ความต้องการใช้ที่ดินในการทำเกษตรมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีการใช้พื้นที่ในการทำไร่เลื่อนลอย ทำให้ดินป่าไม้และสภาพแวดล้อมเสียหาย ข้อที่2นะคะ การเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งปัจจุบันนะคะ การทำการเกษตรจะมุ่งเพื่อการค้ามากขึ้น จึงมีการใช้ปุ๋ยแล้วก็สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงจำนวนมากนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้จะตกค้างในดิน และอาจจะถูกชะล้างลงสู่แหล่งน้ำ ทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ทั้งในดินและในน้ำ ข้อที่3นะคะ การขยายตัวของเมือง เนื่องจากการเพิ่มจำนวนของประชากรนะคะทำให้มีความต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น เมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่การเกษตรถูกใช้ไปเพื่อสร้างตึกนะคะ ศูนย์การค้า ถนน ซึ่งก็จะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนไป การถ่ายเทของเสียจากเมืองนะคะ จะก่อให้เกิดมลพิษของน้ำแล้วก็อากาศด้วย ปัจจัยข้อที่4นะคะ ก็คือการอุตสาหกรรม มีการพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้ทรัพยากรนะคะ ถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบเพิ่มมากขึ้น กระบวนการผลิตทำให้มีของเสียต่างๆ อย่างเช่น น้ำเสีย ไอเสีย ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศนะคะ ทั้งในบริเวณโรงงานเองแล้วก็บริเวณใกล้เคียง ทีนี้เรามาดูการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลกันนะคะ ก็อย่างเช่น การบุกรุกทำลายป่า การตัดไม้ การทำลายพันธุ์พืชหรือว่าสัตว์หายากนะคะ แล้วก็การเคลื่อนย้ายพืชพันธุ์ สัตว์ต่างถิ่น รวมไปถึงการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็จะมีการผลิตทางการเกษตรนะคะ มีการใช้สารเคมีทางการเกษตรมากขึ้น การขยายตัวของเมือง การอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งก็จะมีการใช้ทรัพยากรมาก และกระบวนการผลิตก็ทำให้เกิดมลพิษ แล้วก็จะมีการปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำนะคะ การทิ้งขยะ รวมไปถึงการทอดสมอเรือบริเวณแนวปะการัง ซึ่งการกระทำต่างๆเหล่านี้ของมนุษย์นะคะ เป็นการทำลายแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิต ทำให้ประชากรของสิ่งมีชีวิตลดจำนวนลง อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต และทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลได้นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในที่สุด
จากผลของความเสียหายของระบบนิเวศนะคะ เราสามารถช่วยกันรักษาสมดุลของระบบนิเวศได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ
1นะคะ ควบคุมหรือกำจัดสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบนิเวศ อย่างเช่น ควบคุมหรือว่าป้องกัน รวมไปถึงแก้ไขปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตรและที่อยู่อาศัย มีการปลูกป่าและดูแลรักษาป่านะคะ 2นะคะ ใช้หลักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาอย่างยั่งยืน เช่น การทำการเกษตรยั่งยืน การเกษตรผสมผสาน การพัฒนาท้องถิ่นแบบยั่งยืน หลีกเลี่ยงการก่อสร้างที่ทำลายป่าไม้และสัตว์ป่า แล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ การจัดภูมิศาสตร์เชิงอนุรักษ์ อย่างเช่น การจัดทำสวนหย่อม สวนสาธารณะ การอุตสาหกรรมเชิงอนุรักษ์นะคะ อย่างเช่น มีระบบป้องกันแก๊สพิษ และระบบบำบัดน้ำเสีย ข้อ 3 นะคะ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ระบบนิเวศนะคะ รณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาระบบนิเวศ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ การสร้างแนวปะการังเทียมเพื่อสร้างแนวปะการังใหม่ หรือซ่อมแซมแนวปะการังเดิมนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สภาพแวดล้อมเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต และเป็นการดูแลรักษาความหลากหลายของระบบนิเวศให้คงอยู่ต่อไป มาถึงตอนนี้นะคะ นักเรียนคงเข้าใจความสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสมดุลในระบบนิเวศกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ครูอยากทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ มาที่คำถามข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อใดอธิบายความหมายของคำว่าทรัพยากรธรรมชาติได้ถูกต้องที่สุดกอไก่ สิ่งต่างๆที่ประกอบกันเป็นโลก ขอไข่ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ คอควาย สิ่งที่เกิดขึ้นเองเพื่ออำนวยความสะดวกแก่มนุษย์ งองู สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ เลยนะคะก็คือข้ององูนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ ที่คำถามข้อที่ 2 เลยนะคะ ระบบนิเวศที่อยู่ในสภาวะสมดุลมากๆ ควรมีลักษณะตรงตามข้อใด กอไก่ มีห่วงโซ่อาหารสั้นๆ ขอไข่ มีโซ่อาหารยาวๆ คอควาย มีสายใยอาหารซับซ้อนน้อย งองู มีสายใยอาหารซับซ้อนมาก เฉลยนะคะ ก็คือข้ององู มีสายใยอาหารที่ซับซ้อนมาก ต่อไปนะคะ ข้อ 3 การเสียสมดุลธรรมชาติเนื่องจากการกระทำในข้อใด ที่สามารถฟื้นกลับสู่ความสมดุลอีกครั้งได้ยากที่สุด กอไก่ การตัดไม้มาทำการก่อสร้าง ขอไข่ การถากถางป่าทำไร่เลื่อนลอย คอควาย การใช้ยาฆ่าแมลงปราบศัตรูพืช งองู ไฟไหม้ป่าหลายร้อยตารางเมตร ข้อนี้ตอบอะไรคะ เฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ การถากถางป่าทำไร่เลื่อนลอยนั่นเอง และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ ระบบนิเวศที่สมดุลหมายถึงข้อใด กอไก่ บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายชนิดมาอยู่รวมกัน ขอไข่ บริเวณที่สิ่งแวดล้อมทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตจำนวนเท่าๆกัน คอควาย บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ และมีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆ งองู บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ในปริมาณสัดส่วนที่พอดีกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เฉลยนะคะก็คือข้ององู บริเวณที่มีสิ่งมีชีวิต ทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ในปริมาณสัดส่วนที่พอดีกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของสิ่งมีชีวิตและการรักษาสมดุลระบบนิเวศกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ